สบายดีคุณลุงคุณป้า
สบายดีพี่น้อง สิกินหมากทันอีกมื้อนี้พี่น้อง มาแต่ซื้อหมากทันตลาด
สบายดีแม่ใหญ่สอน
สบายดีค่ะ
สบายดีหมากกระทันขึ้นถงหน่อยลง
โอ้ย มันก็ได้ขายดีมันก็แต่ว่าเบิดเท่านี้มัน
อันนี้ถง 10 บาทนะ
แม่น ปัดอาเบกเมื่อบาทใหญ่นี่พะนะ
สบายดีแหม
สบายดีพี่น้อง พวกกำลังแกะถุงหมากทัน
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อกินหมากทันนำกัน มีหมากส้มเกี้ยงแน่ เอากินนำกัน
โอ้ย เขาบอกมีหมากสุก พี่น้อง มื้อนั้นถง 10 บาทใหญ่กว่านี้
แม่ มันได้ขายดีปะกะ เก็บไปแล้วคือ อย่ามาเผื่อตะโน ตะโน
เงียบสิเด้ ไฟดับก็เงียบรีรอ
แม่น เขาไฟดับแล้วมันใจสิ
แถมปันฮ้อนเด้อเฮ้ย มื้อนี้เฮ้ย
ให้ตะโนเขา อย่ามา
มีอะไรมีเขาจะ
มาเด้อเฮ้ย กินหมากทัน
กินหมากทันเด้อ
สบายดีป่าลุง
เอ้า พักคือย่างไปย่างมาอยู่สู
อยาก
หือ
แม่กินหนักน้ำเลย พี่น้อง กินหมากทันนำกันเด้อพี่น้อง กินส้มย่างกลางเว็นเว็น
ข้าวบ่อยาก
ข้าวบ่อยาก อยากแต่ส้ม
แม่น
อย่ามีท้องเราไปจักพี่น้อง
โอ้ย เมื่อคืนนี่ก็จัดบ่คะ
ค่ะ จัด จัดบ่ได้อยู่ จัดบ่ได้นอน จัดทั้งยืน
อะไร
หายืนอีกนะ
จัดยืน
เอาดังเลย
อยากเคี้ยวข้าวใช่ มันจะเย็น
กินมื้อใดก็แซ่บคือเก่า
กินมื้อใดว่าสิบ่แซ่บก็แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่
นี่จอนหายซะ
เนี่ย
เสี่ยวเจ้านี่เห็นบ่ เสี่ยวเจ้านี่ ตายกูเรื่อย กูเรื่อย กูเรื่อยอยู่
บง ยามาแล้ว
แล้ว แล้วหวานแล้วแม่
แล้ว แล้ว ซอยตัวอันแต่ประตูโค้งฮอดสลานแล้ว บืนแล้วเพิ่นจะเอาซอยไปเฮือนครัวว่า เพิ่นแก่ปูนไปอีกโตนหนึ่ง
โตนหนึ่งจังสอบบ่
ข้าว
ข้าวสอบ
อืม
จับ
สอบละ50 โลเนาะ
แม่น ลาบหมู
อืม
ตำบักหุ่ง
อืม
หมูตัวหนึ่ง
บ่แล้วบ่ได้หมูตัวหนึ่งเลย จักแม่นจักโลหมูเขาซื้อไป ลาบเทา
งบมาจากประเทศไทยบ่
น่ะ
หรืองบจากบุญ
ไม่เงินขายข้าวนี่แต่ว่า ได้เงินขายข้าวนี่ แม่ก็บ่จักดอกซุ่มชั่วแม่ก็บ่ได้ไปซุ่มนำเขาแต่บุญบาทก็จนมือไปหยิบข้าวเองมาละ มือได้บุญมืออื่นก็เอา <laughs> แล้วก็บ่จัก
พ่อใหญ่พายเป็นได้เนาะ
ลงวัดได้
อ้าว
ย่างลงได้แล้ว
อื
เมียมาก็จังได้
ม
ลงแล้ว
มันจะไปเก่งเนี่ย
สรุปแล้วพ่อใหญ่พายน่ะ ซ้ำออยบ่เด่นบ่
ไปได้นะ
หือ
บ่สิแม่นสิว่าแต่แม่ได้อันว่าคือฮอดเมียนะถ้ามือใบเขาแม่กลัวกันเว้ากันว่า อย่าละเหงานอนไปก็ว่าคือแม่เด้ <laughs> อย่าบ่ได้อยู่ได้นอนกลางคืนแล้วคือฮอดแท้ๆ
สามเลยล่ะ
อีแม่ก็กินนอนบักหลังจะไม่ได้หยุดได้นอนบ่แม่ ของหลายอยู่แม่
หลายอยู่แล้วมื้อนี้ก็ได้คนก็หลาย หลายสมื้อน่ะมันจะโน่ๆคนขายน่ะเนาะ
อืมมื้ออะไร
เขาบ่กลัวเนาะ เขาพวกหลังมานี่แม่ค้านะ
แดด
มีขนมแซนด์วิชอยู่มีสอน
มี
จังว่ามีแต่
มีอืม
แซนด์วิช
เอ
เป็นเรื่องแซนด์วิช
อมีให้ เห็นหานเลยเขา
บ่
อืม
วันมึงลุกมาเช้าอยู่มื้อเช้านี่
6 โมง
เฮ็ดหยังแหน่ลุกมานะ
ลุกมาแล้วก็
เดี๋ยวหดสวนนำเขาอยู่บ่
โพดเดี๋ยวโพดเช้าอยู่
หดหยังแหน่แม่
เอาข้าวโพดซุมผักบัว
เราตื่นตั้งแต่4 โมงผ่านแล้ว
มันแปลงถั่ว
ละครแบบผ้าคมน่ะมันใหญ่แล้วเก็บไปขายมันล่ะ
ก็ได้ขายดีได้
อืม
ให้เมียซ่อนเนี่ยไปขาย
แป้นเข้าก็เก็บมาขายผักยังก็ยังบ่ยัง
อืม
ก็แม่นคนสะคอนอยู่แล้ว
ได้กินแซนด์วิชเดี๋ยวนี้ ซื้อให้กินนี่นะเมีย
มันเป็นไงแซนด์วิชเนี่ย
นี่ยังมัน
นะมันเป็นใหญ่ๆป่ะ เปิดไปขายแล้วเนาะ
จอนนี่ที่
ไปซื้อ อย่าไปซื้อเนาะ
มีตาพันกี่กุยที่ หัวเมียซ้อน
อืม จะหนาวมึง
โอ้ยได้จังอยากคักแต่
อืม
ยังบ่ฮู้
ก็ว่านั่นแหละเราบ่จักเรา
เจ้าเลย
อัน
ได้ยิน
พากันหาบน้ำจนอยากตาย
เราได้ยิน
เจ้าอีไพ่ดับ
เรา
เป่งน้ำบ่ได้เลย
ได้ยินอีพ่อเว้าอยู่
หาบน้ำแม่นหาบจากน้องเปลี่ยนกัน
หามาจากน้อง
ผู้ละหาหาบ
อืม
ก็ไปบ่ละพันนะ
บ่แล้วก็ซื้อเบิดหมู่ชุมนั่นแหละ
เจสันกับตักคุยตักไงว่าพื้นผัวบ่
อืม
เมื่อคืนนี้สิว่าให้ฟังผัวแม่น่ะจัดแม่ไปท่ายืนแบบนี้บ่
<laughs> ว่าแล้วดินแต่ใบทำคือ
หืม
บ่อัน เจ้าผัดมื้อนั้นคอยเบิ่งในคลิปว่า เจ้าว่าเจ็บเกือบตาย <laughs> คือแม่บ่ได้เว้า มันก็แม่ว่าคือ ว่าท่านี่สิมันเจ็บเกือบตายเลยคือมือแม่ว่าแม่ถอดเขาจักบอกจัก <laughs> แม่ละคือว่าจักคือบ่ได้เว้า
ม่วน เออมือเจ็บ
อย่าแม่โตดมือว่าแม่จะ
อืม มือถอด
<laughs> เขาเลยจำได้บ่จักว่าคือบ่ได้เว้าสิบ่ว่าเด้เขาว่าเจ็บก็บ่บาดตาย
อืม อืม
เขาว่า
ไม่ใช่ว่าคือสูง
<laughs> จากแม่ก็บ่ได้เว้าอีแล้ว
มันของง่ายเขาจะสิ อืม
เขาสิมาลองเบิ่งดูบ่ บ่แห้งแน่เนาะเมียสอน
อืม
มีแต่บักทันแม่งเว้ย จับไปตัวใดก็แม่ง
เบิดแล้วนี่หมากระทันนี่เนาะ
บางแล้วเฮ้ยมันก็บ่อยากเบิดแล้ว
แม่ง
มันแต่กับนกแมงพระชุกตะบิดน่ะบ่ได้แมงปอดงามๆ
โอ้
ฮะ หน้าอินนั่นเด้ อินดำเลย
เออฮู้จักอยู่อีแอนว่ามากินตะกี้แซ่บ
น่ะ
เขาไปซื้อ10,000ได้บักหลายเต็มถุง
แซ่บแซ่บกว่านี้
ๆอันนั้นใด จากมื้อจะไปซื้อนะ
เต็มถุงอันนี้แล้วไปซื้อ10,000
อีแอนไปเอามาตะกี้น่ะบ่ได้ซื้อดอกอีร้อยเอาให้
แม่เขาจะมาลูกแล้วเคยได้กินน้ำเจ้าอยู่
อันหน้าในดำนะ
อืม
แซ่บได้
มันหวานมันเป็นหมากกะทันใหญ่
แม่น อีแอนไปเอามาเทื่อละถุงเขาบ่ได้ซื้อกันดอกอีร้อย
มันเป็นหมากกะทันใหญ่
บ่ในนาเขาอีร้อย
ว่าเพื่อนพญาพายนะก็แม่นอีวานไปอันส้มลงผิงแล้วเนาะ
แม่นบ่มีผู้หนึ่งเขาเอากินแล้ว
อืมมือเพิ่นล่มนะ
เออ ก็แล้วนะไปสิเบิ่ง
อืม
อันนี้ยังอีวานได้ยินเสียงปลุแล้วอีวานออกมามันน่ะ จะตกท่าใดแล้วมันพะนอนหรอ
แล้วกองเขาหล่ออยู่บ้าง
เออ
ครับ
อืม
คนซื้อ
ซื้อยังไม่ใหญ่ยังสิลงมาสู่อยู่ ไม่ใหญ่เว้าแล้ว
จักยามได้แล้วสิมา
บ่เฮิงแล้วว่าเออสิเตรียมไปแล้วล่ะ
เราไปขุดอยู่สมอ
อืม
ผู้เพิ่นแล้วสิมาโก้ย
มาแล้วบ่มา
ค่ำพู้นแหละเอามา
มันคือแตก
แล้วสิมากับไผบัดนี้
มันหล่นลงมันแตก
บ่มีสอน
จากแล้วเจ้าว่าเราสิหาหลานคือไปเอามาจากบ่รู้จัก
พ่อใหญ่บ่อยู่แล้วก็บ่ได้มา
คนละไป
อีแม่ก็เก็บผักโฮมไปขาย
อืม
ผักบัว
อยากไปหาสันหมากหลอกแล้วมื้อนี้
ผักหอมป้อ
เครื่องผักเครื่องหญ้าบ่
อืม
เราไปใช้สาตะกี้
ป้าเหนือก็ไปได้
เราก็ไปหาสันหมากไฮโล
เรื่องนี้ว่าเหนือก็ไป
นั่นแหละ ถ้าเมื่อยังบ่เห็นเรา
เราไปยังเราไปก่อนสิ
ยับไปชิบุ
เราไปวันน้องชมพู่ว่า
อืมเบิร์ด
หมายถึงรถดีนะเบิด
แม่ว่ามันสิบ่เบิดแต่คือว่าถอกลายแม่ก็ว่าโอ๊ย
อืม
มันสิได้หาย
ถ้ามาใส่ไปเดี๋ยวบ่ได้แสบแล้วมัน
บ่แล้วเป็นแนวใหม่ <laughs> ของแม่ว่าโอ๊ยสิได้เอาคืนโลดจะแอบมาแล้วว่ะ
อืม
มาว่า <laughs>
อยากนอนเย็นๆหนู
นะ
หาเล่นน้ำไปนะหนูปะ
อยากนอนก็บ่ได้นอนบ่แม่เมื่อคืนนะ
อืม
โอ้
ไอ้หลังเฮ็ดแห้งโพดไอ้หลังตู้จนสะเทือน
ไข่สิตายก็แม่นเศร้า
เศร้า
ตั้งหมักสีแล้วเนาะ
เดินยาก
ยังวัด ตันดังเบียร์เศร้า
ยังบ่ได้เศร้าสุดจ้ะ
มื้อเช้านี่อันตรายอยู่บ่ไปเอาน้ำ